ขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะ กรอบหวานมัน น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ สุดตกตะลึง nidapoll เปิดโหวตคะแนนนิยมนายกพลเอกประยุทธ์ยังแรงแซงทุกคน แต่พรรคพลังประชารัฐตกวูบจนน่าใจหาย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ ทางด้านของศูนย์สำรวจความคิดเห็น nidapoll สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง การสำรวจคะแนนนิยมทางการเมือง รายไตรมาส ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยเป็นการสำรวจค่ะในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาและอาชีพทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันสิบแปด หน่วย ตัวอย่างจากการสำรวจในหัวข้อ บุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่า อันดับหนึ่ง ร้อยละ สามสิบสองจุดหกหนึ่ง ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับสอง ร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าสี่ ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ แก้ไขปัญหาได้ดีช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ และคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก อันดับที่สาม ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เพราะที่ผ่านมาเคยบริหารงานได้ดี มีผลงานที่โดดเด่น ใส่ใจประชาชนและมีประสบการณ์ทำงาน อันดับที่สี่ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกล เพราะเป็นนักบริหารที่ดี มีภาวะผู้นำสูง มีวิสัยทัศน์ที่ดี มองการไกลและมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ชัดเจน อันดับที่ห้า ร้อยละ เก้าจุดศูนย์เจ็ด ระบุว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคเสรีรวมไทย เพราะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ บริหารงานอย่างตรงไปตรงมา และมีวิสัยทัศน์ในการทำงานอันดับที่หก ร้อยละ เจ็ดจุดสี่แปด ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ อันดับที่เจ็ด ร้อยละ สองจุดห้าแปด ระบุว่าเป็นนายกรจาติกวานิชพรรคกล้า เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง วางตัวดีมีความรู้ความสามารถและมีวิสัยทัศน์ที่ดี อันดับที่แปด ร้อยละ สองจุดสามสาม ระบุว่าเป็นนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย เพราะเป็นคนตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์และจริงจังกับการทำงาน อันดับที่ เก้า ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ ระบุว่านายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์พรรคประชาธิปัตย์เพราะชื่นชอบแนวคิดการทำงานมีวิสัยทัศน์ที่ดีและชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอันดับที่ สิบ ค่ะ ร้อยละ หนึ่งจุดสองสี่ ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาและชื่นชอบในการทำงานและเมื่อถามในส่วนของพรรคการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบจุดแปดสอง ระบุว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลย อันดับสองร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ระบุว่าพรรคเพื่อไทย อันดับที่สามร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าพรรคก้าวไกล อันดับที่สี่ร้อยละ เก้าจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าพรรคพลังประชารัฐ อันดับที่ห้าร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดแปด ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ อันดับหกร้อยละ สี่จุดแปดหก ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ อันดับที่เจ็ดร้อยละ สองจุดหกแปด ระบุว่าพรรคเสรีรวมไทย อันดับที่แปดร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสาม ระบุว่าพรรคไทยสร้างไทย อันดับที่เก้าร้อยละ หนึ่งจุดสามเก้า ระบุว่าพรรคกล้า อันดับที่สิบร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ระบุว่าพรรคภูมิใจไทย และร้อยละ สองจุดสองแปด ระบุอื่นๆ ได้แก่พรรคเพื่อชาติ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคไทยภักดี พรรคเศรษฐกิจใหม่ พรรคชาติพัฒนา พรรคประชาชาติ และพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ